Additional
การคลิกที่กล้องวิดีโอนะครับ
about the
เราจะตัดกลับมาที่วิดีโออาจารย์คลิกที่ตรงบริเวณมุมขวาบนนี้จอที่2เนี่ย
function They have a great
มันจะเป็น
variety of
ส่วนที่ผู้ชมเห็นนะ
function,
ครับคลิกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็หมายความว่าจอด้านขวาตอนนี้เนี่ยมันจะไปปรากฏในวิดีโอหลักที่จะบันทึก
meaning your personal might
ให้อาจารย์ย่อหน้าต่างนี้ลงไปเลยนะครับเพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าเรา
be topic
โปรแกรมที่เรากำลังดูอยู่มันก็เลยซ้อนแบบนี้
one
Number one.
ย่อหน้าต่างไปเลยก่อนจะย่อหน้าต่างอาจารย์ก็
Must
มาที่มุมนี้ แล้วกดบันทึกการประชุม
say
that
that
นะครับ
it is
กดบันทึกแล้วอาจารย์ต้องย่อหน้าต่างลงไปไม่งั้นมันจะไปโชว์ด้วย
very important that something happens.
เร็วเกิน
Send all
ยังไม่ได้ไปไหน
culture
โอเคครับ
or look at
โอเคได้เอาหยุดนำเสนอก่อน
<laughs> ตัดผมตรงอะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวดิผมตัดผมตรงอะไรไม่รู้อะ ส่งพี่มาก
ขออนุญาตครับเนื่องจากว่าวันนี้เรามี ว่าที่ท่านรองผู้อำนวยการมาฝึกประสบการณ์ที่วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี ผมได้พามา เยี่ยมห้อง smart classroom อบรมออนไลน์ ท่านอาจารย์ปรีชา แก้วมณีครับมาจากวิทยาลัยต่อเรือนครศรีธรรมราช ก็ขออนุญาต ว่า ท่านต้องเอาข้อมูลตรงนี้ไป นำเสนอ ที่ กรม ที่สำนักนะครับ คิดว่าท่านก็ลงตำแหน่งในไม่กี่วันนี้ เป็นรุ่นเดียวกับท่านอาจารย์สราวุฒิสมบูรณ์ในพบนะครับ
ผู้จัดที่มีหาดใหญ่มีใครอยู่บ้างครับ
ครับผม ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัว ผมก็มีโอกาส
My ID number is
ประสบการณ์ที่เทคนิคสุราษฎร์นะครับ ก็
590807021.
ยินดีก็หรือว่าขอความ
ID 55
ที่ว่าให้ทุกคนให้ความรู้ผมว่าขณะที่ว่ามาหาประสบการณ์ก็คือตั้งแต่วันที่1ถึงตั้งแต่วันที่25ถึงที่1นะครับ ก็ได้มีโอกาสได้เดิน
Level
ทุกๆฝ่ายนะครับอย่างไรก็เจอหน้าเจอตาก็ขออนุญาตคือทักทายกันนะครับ
Title of
คืออาจจะมีประสบการณ์เรื่องของการบริหารงานน้อยแต่ว่าก็มาหาความรู้นะครับยังไงก็ขอฝากไว้ฝากตัวด้วย
Summary of the article and the
ขอบคุณครับวันนี้ท่านจะดูเรื่อง
article. We can use
ในฝ่ายแผนทั้งวันครับอันนี้เป็นโปรแกรมดูฝ่ายแผนงานและความร่วมมือครับเดี๋ยวอาจารย์
use
จะไปหาที่ห้อง
vowel.
วิจัยตรงนี้ต่อไป
We can use
และพรุ่งนี้จะดูงานเรื่อง
when they
ฝ่าย
use only one of the word.
แล้วก็วันจันทร์อะไรก็เป็นฝ่ายพัฒนาการและการศึกษาวันอังคารถัดไปก็เป็นฝ่ายบริหารทรัพยากร
For example, an apple the dog, the sun, the world.
ครับขอบคุณครับ
Reason for choosing of this article. I want to learn because this article interesting and use it in use it in my real life.
ไปยืน
Problem for you learning this activity. I didn't understand many vocabulary
อาจารย์ประสานถ่ายรูปกับท่าน
and figure.
ว่าที่รองผู้อำนวยการ
Reason is as what I took a lot of time for learning because I am not good. Solution for your problem.
นี่จะส่งไปที่เทคนิค
I look at a dictionary for
เกษตรพัทลุง
ลอง
translation the difficult vocabulary and business conversation next time. And will try to practice this better in next time. What I can apply from this activity in my life. In terms of language, I have learned new vocabulary and and the in four skill of English. In terms of grammar, I understand more to use in my daily life. For example, I can apply it when I write my diary. Plan to improve this skill in next time. In the future, I will improve article hard and by trying to study in more difficult text.
เอาน้องยีกับเจี๊ยบขยับหน่อยแล้วรอ
Thank you.
นะครับจะได้ไม่ต้องถ่ายหลายรอบขยับหน่อย
ขยับออกนะ
ประมาณตรงนี้เลยพอทำหน้าลองเฟซเลย เดี๋ยวก็ถ่ายมุมนั้นอีกพอจะรีบใหม่ เดี๋ยว1 2 3
Hello teacher, this is my report for third study.
ลองฝั่งนี้นะครับลองของแป้งเชิญตรงนี้
My name is
นะครับ
บุรณิส ดำใหม่ My ID number is
อาจารย์พลากร
5908070211
ฟอนต์อีกฟอนต์
Section IMG 550 Group 5.
1 2 3
Sort of the article
ครับเหลือตรงนี้ครับ
10 better
เหลือมาเลยตรง
continue.
นี้มา
My record sheet
ตากล้องว่า
Number 3. Pattern of article will and going to. Summary of the article will and going to are future action words. Pattern of will consists of subject plus will plus verb 1, and pattern to use going to consists of subject plus verb to be plus going to plus verb 1. It can be divided into two topics.
เรารู้ว่าของแอปเปิลเราเลยทันนะ
Number 1.
เรา
When we say about an action in the future or decided
เราจะได้
on an action, we use be going to.
ขอบคุณมากนะครับ
For example, look at the black cloud. It's going to rain.
ครบรองแล้วไม่เบรก
When a prediction is about the future but doesn't have promise, we use will. For example, I will win the lottery.
เด็กไม่กลัวครับตรงนี้ วิ่งอย่างเดียวครับรถ
She will be rich in next year.
ไม่มี
2. Plan in the future. When we have plan in the future, we use be going to. For example, I am going to take my cell phone to repair shop. I am going to play game before lunch. When we make the decision to do something at the time of speaking, we use will plus verb 1. For example, I think Kurt will like the present I bought to him. Reason for shooting of this article. I decided to learn it because this article is interesting
เดี๋ยวลอง ใหม่นะครับไปพร้อมๆกันนะครับผมก็
and I want to know pattern and rules, including how to use
เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ
will and be going to. I think I can use this article in my
เอาแบบแรกก่อนยังไม่มีหน้าต่างอะไรนะครับ
office.
ตอนนี้เราจะ บันทึกวิดีโอตัวเองอย่างเดียวนะครับ
Problem for you learning this activity.
ยังไม่มีสื่อ
Words
นะ
and conjunctions
อาจารย์ก็เซ็ตกล้องนะครับให้มันอยู่ในมุมที่เหมาะสมก่อนอันดับแรก
in the article are too hard for me to understand.
ให้มันเห็นหน้าค่าตาพอดี
I spent many times to learn the activity and
พอดี เพื่อให้คุณภาพของ วิดีโอเนี่ย
couldn't learn it at once.
มันชัดเจนนะครับ
solution for your problem.
เราก็ มาที่ปุ่ม สามปุ่มด้านขวาล่างนะครับ
I searched information about will and be going to from internet.
เอา ช้าๆนะ ครับ ที่ปุ่มขวาล่างนะครับอาจารย์มองหาปุ่มตั้งค่านะครับการตั้งค่า
I translated the difficult vocabulary in Thai dictionary application and watched about
การตั้ง ค่าจะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับอุปกรณ์สองอย่างนะครับเรื่องของไมโครโฟนลำโพงแล้วก็วิดีโอ
article in YouTube. What I can apply from
ถ้าอาจารย์ติดตั้งไมโครโฟนถูกต้องอาจารย์จะเห็นกราฟนะครับ
this activity in
ของเสียงที่อยู่
terms
ด้านขวานะครับกับที่ตามจังหวะที่อาจารย์พูด
of language,
อันนี้คือเรามีครับและมีไมโคร
I have learned new vocabulary and
โฟนนะครับ ส่วนลำโพงนะครับถ้าอาจารย์ติดตั้งถูกต้องมันจะมีเสียงของที่ระบบนะครับลำโพงของระบบด้วย
can use some word. For example, terrible, guest,
อันน
and believe in my real life.
ี้ อาจารย์ต้องสังเกตนะครับถ้าไมโครโฟนของอาจารย์ติดตั้งไม่ถูกต้องเนี่ย เสียงจะ
In terms of content,
ไม่ปรากฏนะครับตรงบริเวณมุมขวา ตรงนี้
in my daily life, I understand
นะครับเวลาอาจารย์พูดนะครับมีเสียงตรงนี้จะกระพริบ
how to use
ครับถ้าติดตั้งถูกต้องแล้วเลือก
the article. For example,
อาจารย์เสียบไมค์ นอกแต่เลือกไมค์ในตัว
I can apply this article when I study in MT550 class
มันก็ จะไม่เกิดอะไรขึ้น หรืออาจารย์มีไมค์ ตัวนอกเสียบ ไมค์เสียบ small talk เสียบหูฟัง
and contact with customer. Plan to improve
แล้วไปเลือกไมค์ในตัว โน้ตบุ๊ก
this skill in next time.
นี้ก็จะไม่ทำงานนะครับ
I am going to improve
ก็เลือกให้ถูกต่อไปไปที่วิดีโอนะครับ
article view and begin to by trying to study in more difficulties.
ในส่วนของวิดีโอตัวเลือกแรกก็คือกล้องที่จะใช้นะครับในการบันทึกภาพ
Thank you.
แต่ในเครื่องผมติดตั้งซอฟต์แวร์ตัวอื่นด้วย ให้อาจารย์เลือกกล้องนะครับตัวที่เป็นกล้องเว็บแคม นะไม่ว่าจะในตัวหรือตัวที่อาจารย์ตั้งเล่น เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับอาจารย์ก็มาปรับความละเอียด ของภาพนะครับ ความละเอียดของภาพในการส่งก็คือสิ่งที่เราจะเอาภาพเรานะครับไปขึ้นหน้าจออาจารย์ก็ต้องเลือกตอนนี้สูงสุดก็คือเป็น standard HD นะครับ720